ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ หรือ ซี เอส อาร์ จังหวัดสุโขทัย มอบเงินช่วยเหลือบ้านผู้ยากไร้ เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศรีสัชนาลัย ชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้รับมอบเงินตามโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยเหลือบ้านผู้ยากไร้ของจังหวัดสุโขทัย จากนายโกวิท ทรงคุณ ประธานศูนย์ส่งเสริม ความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจ จังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้มอบต่อให้นางสาวมลิวัลย์ สิทธิโยธี ตำแหน่งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุโขทัย เพื่อนำเงินไปดำเนินการต่อ โดยทั้งนี้ทางศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจหรือ ซี เอส อาร์ ได้จัดโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยเหลือบ้านผู้ยากไร้จังหวัดสุโขทัย โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนงานราชการของจังหวัดสุโขทัยทุกภาคส่วน ได้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสังคมและรวมยอดเงินแล้วได้ หนึ่งแสนแปดพัน บาท และได้ส่งมอบต่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบริหารการจัดการตามวัตถุประสงค์ต่อไป ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ กิติพรดวงจันทร์ผู้สื่อข่าวจังหวัดสุโขทัย ชัยนรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน